สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย วันนี้มันได้อะ <laughs> มันเป็นแนวตั้งได้แล้ว เพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หลาหน่อยจ้า ก่อนไปเฮ็ดงานจ้าคิดฮอดคิดฮอดบ่ได้ไล่โดน มามาคุยกันเด้อพี่น้องจ้าคุยกันในจะเข้า ก่อนไปทำงานจ้า ก่อนไปเฮ็ดงาน ถึงเวลา อันหลายมื้อจ้าบ่ได้บ่ได้อ่าไลฟ์สด <laughs> แป๊บเดียวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไลฟ์สดบ้านฟ้านำบ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อเลยคิดฮอดเด้อพี่น้องจ๋าคิดฮอดจ้าคิดฮอด อันข้าแต่ไปเฮ็ดงานน่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดงานต่ออยู่ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณสำหรับการอ่านรับชมคลิปเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณที่เข้ามาแวะ อัน อันเฮ้ยมันมันมันอันไปอันนี้อัตโนมัติเลยแหมพี่น้อง บางเทื่อเราอันเฮ็ดจนว่าก็บ่ไปเดะมื้อนี้ไปเฉยแหม <laughs> ข้อยเลยตั้งกล้องเป็นเดี๋ยวเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆ เหมือนเด็กใหม่เลยเนาะ เมื่อกี้ข้อยตั้งกล้องแบบตั้งนะ ตั้งกล้องแบบตั้ง เพราะว่ามื้อข้อยเฮ็ดแล้วมันมันบ่ไปนะพี่น้องบัดนี้มื้อนี้มันไปเฉยมันให้มันให้ข้อยเป็นลายนอนแหม เออ แปลกเนาะพี่ยูนี่ก็ได้บัดนี้ข้อยก็สิ อัน ไปต่อกับอันเฟซนำจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วไอ้อยู่บ้านฟ้าก็บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อแล้ว พี่น้องจ๋ามื้อนี้ขอไลฟ์จักหน่อยก่อนไปทำงาน เป็นจั่งใดน้อผู้ใดได้ไปเบิ่งอันติดตามอีหลาน้อย ไปเบิ่งอีหลาน้อย <laughs> ไปเบิ่งอีหลาน้อย ไปเบิ่งน้องฮักแพง พี่น้องจ๋าน้องฮักแพงกำลังบูมอยู่ตอนนี้ แป๊บเดียวเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> เออเบิ่งเด็กน้อยอื้อหืออันหลานเพิ่นพาอันเหลนไปเบิ่งอันไปเล่นไปเที่ยว เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองล้านดวงใจที่แวะมาเนาะจ้ะเนาะแป๊บหนึ่งเด้อเพื่อนๆ อัน โอ้ย เห็นต้นทุเรียนเจ้าของแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเนาะ แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวไลฟ์สดก่อน จะไลฟ์สดบ้านแดงด้วย บ้านขาบ้านฟ้าด้วย บ้านฟ้าก็โดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไป ขอบคุณหกล้านดวงใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาขอบคุณ เอฟ ซี หลาหน่อย เอฟ ซี อีหลาหน่อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวทิลีนำจ้ะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะ โดนหลายมื้อแล้วจ้ะบ่ได้ไลฟ์สดมัวแต่เฮ็ดงานจ้า มัวแต่ไปเฮ็ดงานพี่น้อง คนทำงานเนาะ หากคนทำงาน บ่ได้สบายคือหมู่เนาะจ้ะ เฮ็ดงานไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ อันเขาว่ามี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 ฝรั่งรวยรวยรวยติ คนรวยเขาก็มีเนาะจ้ะนะ แต่เราอันบ่ได้รวยเนาะพี่น้องเราก็เฮ็ดงานไป เราก็ทำงานไปค่ะ เราไม่ได้รวยเนาะ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวก็รวยแล้วพี่น้องจ้าจะจะจะตึกหวยแล้วจะตึกลอตเตอรี่แล้ว <laughs> ว่าซั่นเด้อเพิ่นน่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอย่าอย่าลืมกดอันคอมเมนต์คอมเมนต์หน่อยนำแหน่เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาให้อ่านนำจ้ะจะได้ เป็นหมู่กัน อ่า เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อข้อยสิอั่นไลฟ์บ้านแดงบ้านฟ้าพร้อมกันเลย ทักทายพี่น้องเด้อจ้ะ <laughs> หาแนวเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยบ่มีคลิปลงแหม บ่มีคลิปลงเนาะพี่น้อง อืม ใส่พร้อมกันไปเลย <coughs> หน้าต่างก็บ่เปิดเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ อันย้านความร้อนความ โอ๊ย ตีลังกา <laughs> โอ๊ย ตีลังกาบ่พอหลุดจากกันไม้ไม้อันนั้น โอ๊ยเนาะโอ๊ยโดนโดนมือเจ้าของเจ็บเลย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ <laughs> ดีด มันดีดพี่น้องจ๋า อันไม้ไม้โซฟีมันบ่ค่อยดีแล้ว มันมันดีดขึ้น แล้วมันก็ไหลลงพร้อม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ๊ย อันอยากเฮ็ดสองอันแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อันหนึ่ง ตั้งตั้งนำกันนี่ล่ะพี่น้อง นั่นแหละ <laughs> ข่อยก็ได้เนาะ <laughs> โอ้ยล้มอีกซะเนาะ โอ้ยมีแต่แนวเป็นเนาะ ตีลังกาทวนมันหนึ่ง อันไหลลงอยู่นี่แหละสิขึ้นก็บ่ขึ้นอันนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะเดี๋ยว จะได้ซื้อใหม่อยู่พี่น้องจ๋า ว่าสิตั้งคู่กันก็ตั้งบ่ได้ เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีบ้านฟ้านำด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาจ้ะมาเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์ให้อ่านนะพี่น้องจ้า คอมเมนต์คอมเมนต์ให้อ่านนำแหน่ อันตั้งตั้งกล้องบ่เท่ากันเนาะมันก็เลยเหลียวหน้าเหลียวขึ้นเหลียวเหลียวไอ้นั่นกันอยู่ไปพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะลองเอาอันนี้ออกมาไว้นี่ แล้วเอาตัวนี้มาไว้ทางนี้ มันสิได้บ่เด้อพี่น้องโอ้ย สงสารอันอันเดอันเพิ่นผู้สิมาเบิ่งย้อนหลังให้เนาะ คือก้องแก้งก้องแก้งอยู่อันเฮ็ดยามใดก็เป็นคือจั่งคนอัน อันเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งๆที่เฮ็ดมาโดนแล้วเดะเนี่ย เฮ็ดมาจนเฒ่าแล้วพี่น้อง เฮ็ดช่องเนี่ย เฮ็ดจนสิเฒ่าแล้วก็ยังกึกกักกักกักอยู่โอ๊ย เป็นตาหน่ายบ่อันขาตั้งกล้องมันบ่อันนั้นนะพี่น้อง มันบ่สมทบกัน นั่นแหละ โอเค ลองเบิ่ง อย่าอย่ามาเฮ็ดกันล้มอีกเด้อ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมไว้ก่อน อือฮะ ได้บ่พี่น้อง <laughs> ข่อยก็ได้ โอเคแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอเค ได้แล้วได้แล้ว อือฮึ ได้แล้วได้แล้ว ก็ยังไปถือกันอยู่ มันเถิบไปอีกหน่อยหนึ่ง อ่าฮะ อยู่เด้อบัดนี้เด้ออย่าอย่าอย่าล้มหัวทิ่มอีกเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะอย่าล้มหัวทิ่มเด้อเด้ ขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณกับสามไลค์จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่กดไลค์ให้กัน ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวที่นี่สวัสดีอัน เอฟ ซี อีหลาหน่อยจ้าขอบขอบคุณเด้อจ้าที่แวะมา อัน <laughs> ก่อนจะไปเฮ็ดงานจะไลฟ์จักหน่อยจักหน่อย ก่อนไปทำงาน อุ้ยแสบตาพี่น้องแป๊บเดียวเด้อ อันไอ้ไอ้แสงมันเข้าแล้วมันแสบตา สวัสดีค่ะ น้องฝนสวัสดีค่ะ ก่อนไปเฮ็ดงานไลฟ์จักหน่อยจักหน่อย เดี๋ยวเฮ็ดงานก็สิบ่ได้เว้านำหมู่แล้ว <laughs> เฮ็ดงานอย่างเดียว <laughs> เออ ไอไอเจ็บคอนำเจ็บคอ มามามาเบิ่งอันสาวน้อยพะนะ <laughs> สาวน้อยอยู่ไสสาวน้อยอยู่แถวบ้านเฮาติสาวน้อยอยู่แถวบ้านเด้อแม่แก้วสวัสดีค่ะแม่แก้วสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะแม่แก้วที่แวะมาแม่แก้วจ๋าแม่แก้วสตอรี่สวัสดีค่ะมามาเบิ่งเงินสาวน้อยสาวน้อยอยู่ไสอยู่ไสเออเห็นเห็นเขาว่าอยู่มันสิไปแถวบุรีรัมย์จักว่าไปไปบ้านใดดอกไปบ้านใดบุนี่ <coughs> เจ็บคอเด้อค่ะหากอยากไอแม่แกบอกสวัสดีวันเสาร์วันอาทิตย์ <laughs> วันเสาร์อาทิตย์จ้าสวัสดีจ้าเป็นจั่งใดเนาะแม่แม่แก้วเป็นจั่งใดแหน่ข้อยโอ้ยจักจั่งใดดอกอันหมู่เขาได้ได้ใช้ซุอย่างแล้วข้อยยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่เลยเนี่ย <laughs> ท่านได้ท่านได้เงินมาอั่นค่านี่นำหมู่เลยแถวคูเมืองนี่ล่ะป้าเพิ่นน่ะอ้าวเหรอโอ๊ยคืออยากไปแท้ <laughs> เสียดายเนาะเขาบ่พากันไปติแถวบ้านบัดนี้พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดว่าซั่น <laughs> พิมพ์ผิดจ้า รู้สึกว่าอั่นไลฟ์แป๊บเดียวจ้ะเดี๋ยวก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะบ่ายตอนนี้บ่ายสองโมงจะครึ่งแล้วมันเด้งขึ้นเองค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆที่แวะมาอันโดนแล้วบ่ได้ไลฟ์แหมหาหาคลิปลงหาคลิปลง <laughs> บ่มีคลิปลงแหมอันเด็กน้อยว่าอยู่อันสาวน้อยอยู่แถวบ้านโอ้ยตายๆสั่งบ่อยู่แท้เนาะสิได้แล่นไปเบิ่งเลย <laughs> เสียดายเนาะบ่ได้อยู่แถวบ้านอืมขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆอันบ่สำอันมันบ่ถึงกับบ่สบายนะพี่น้องแต่มันเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแล้วมันเลยเฮ็ดให้คนเป็นเป็นไข้เป็นไอจั่งซี้แหมมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละเทิงไอเทิงอันนั้นอยู่นี่แหละมันแค่ไอแต่ว่ามันบ่ได้ป่วยหยังนะพี่เดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีนะคะเป็นจั่งใดสบายดีสบายดีพี่ดีพี่เดสบายดีช่างจอยช่างจอยสวัสดีค่ะช่างจอยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ อันเป็นได้สองสามมื้อแล้วค่ะเป็นเป็นแบบบ่ไข้เดะแต่ว่ามันเจ็บคอนะเป็นเป็นเจ็บคออั่นหวัดหวัดลงคอจั่งซี้นะพี่น้องเป็นไอแล้วก็เป็นแบบเอ่อคืออั่นเป็นช่วงช่วงเวลามันเปลี่ยนมันสิเป็นเด้พี่น้องเพราะว่าเวลาอั่นมันเป็นหน้าหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนแล้วบัดบัดนี้เราเห็นแดดออกเราก็ใส่เสื้อน้อยออกไปบัดนี้มันก็อากาศมันเย็นมันก็เลยเฮ็ดให้คนเราป่วยแหมนั่นแหละมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละหลายคนอยู่ค่ะอยู่หลายคนอยู่หม้องเฮ็ดงานนี่เป็นเป็นกัน <laughs> หม้องเฮ็ดงานเป็นกันหลายไม่เจอนานเลยครับเพิ่นว่าแม่นจะบ่ค่อยได้ไลฟ์นะพี่พี่เดบ่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าเฮ็ดงานนะเฮ็ดงานตอนนี้คืออั่นเฮ็ดงานจ้ะเฮ็ดงานหนักห้าหกวันต่ออาทิตย์ <laughs> เฮ็ดเพราะว่าอั่นเพิ่นก็อั่นบ่คนบ่พอนำแล้วเราก็อยากเฮ็ดนำเนาะมันได้พิเศษนะมันได้พิเศษบ่ได้ได้พิเศษพออั่นได้ใช้เงินอั่นพิเศษเราเนาะเงินเดือนเราก็เก็บไว้เอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ้านเรา <laughs> เพราะว่ามันมีอั่นแนวจำเป็นเนาะต้องต้องเฮ็ดสวัสดีทักทายครับจากพี่ดีเนาะจ้ะเนาะพี่หวัดดีสบายดีบ่จ้าสบายดีบ่โดนแล้วบ่ได้ไปหาคือกันบ่ค่อยมีเวลาเพราะว่าช่วงเวลาเราเฮ็ดงานบ่มีเวลาสิจับโทรศัพท์เลย <laughs> กระทะโอ้ยร้านมันขายดีคักพี่น้องจ๋าบ่บ่ค่อยมีเวลาได้จับโทรศัพท์เลยแหมมันบ่คือตอนเฮ็ดงานโรงแรมเนาะเฮ็ดงานโรงแรมเรายังว่าแวะคนนั้นแวะคนนี้ได้เพราะว่าเราเฮ็ดเราเฮ็ดงานคนเดียวเราก็เราก็บ่ต้องแล่นแล่นแบบนี้นะพี่น้องเออแต่ว่าตอนแรกว่าสิกลับไปเฮ็ดงานโรงแรมว่าคิดไปคิดมาโอ๊ะไปตรงนี้ดีกว่าว่าเพราะว่ามันก็โอเคนะพี่น้องมันก็โอเคถึงว่างานจะหนักแน่เนาะแต่ว่าอ่ารายได้มันก็มันก็น้อยมันก็เติบหนึ่งอยู่นะแล้วก็อยู่โรงแรมเราก็ได้รายได้ก็แต่ว่าเราเฮ็ดงานบ่เต็มบ่เต็มมื้อเนาะมันก็ได้คือกันนั่นแหละแต่ว่านั่นแหละมันก็ตัดสินใจไปตรงนี้แล้วเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อแปดไลค์แล้วขอบคุณหลายๆแปดไลค์อันจะคิดฮอดคิดฮอดจ้ะก็เลยเลาะก็เลยมาไลฟ์เบิ่งพี่น้องโดนมันโดนเนาะเป็นสองสามอาทิตย์พุ่นเราบ่ได้ไลฟ์เพราะว่ากลับมาจากเมืองไทยก็บ่ได้ไลฟ์เลยอันไลฟ์ล่าสุดคือไปไลฟ์ตอนนั้นไปสวนทุเรียนเนาะไลฟ์ไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วก็บ่ได้ไลฟ์อีกเลยโอ้นั่นๆๆๆมันสิอันอันบ้านฟ้ามันสิแล่นลงอีกแล้ว มันสิหันหลังกลับอีกแล้วมันสิตีลังกาอีกแล้วพี่น้องจ๋า จะตีลังกาอีกแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองเอาหวีค้ำมันเบิ่ง ลองเอาหวีค้ำมันเบิ่ง มันจะชอบตีลังกามันจะผ่านหัวหัวซักหัวขวมล่ะพี่น้องเอ้ย หัวซักหัวขวมเด้อค่ะ <laughs> ตก ไล่สองอันเลย รวมบ่ หา นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไล่สองอันพร้อมกันเลย บ้านฟ้ากับบ้านแดงปะทะกัน คิดฮอดเด้อจ้ะคิดฮอดเด้อทุกคนจ๋า แต่ว่าอั่นขอโทษหลายๆเด้อเพราะว่าช่วงนี้อั่นเฮ็ดเปลี่ยนงานแล้วบ่ค่อยมีเวลาเลยพี่น้อง บางบางมื้อตื่นตื่นสาย บางมื้อตื่นอั่นเที่ยงก็ฟ้าวต้องเตรียมตัวไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะพี่น้องบางมื้อก็อ่า ไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้าเนาะมันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาบางคนว่าต้องต้องฉวยเวลาคือบางมื้อเราเฮ็ดงานหนักมันก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยหลายเราก็บ่ไหวนะบ่ไหว เออนั่นแหละเพิ่นว่าเออต้องต้องหาเวลานั่นเด้อเพิ่นเออๆเข้าใจเนาะจ้ะเนาะเราก็เข้าใจแหละเพิ่นอยากให้เราไปหาหมู่เนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้เนาะจ้ะ คืออั่นหมู่เขาบางเทื่อเราก็เข้าไปแล้วแหละพี่น้องเข้าไปหาหมู่เนาะแต่บางเทื่อเราก็ไปบ่ไหว เราก็นั่นแหละโดนๆไปเทื่อก็อย่าว่ากันเด้อจ้าอย่าว่ากัน <laughs> เอฟ ซี หลาน้อยคือกันนะจ๊ะเนาะ เอฟ ซี หลาน้อย บางเทื่อก็ เพิ่นว่ามาเบิ่งคลิปให้อยู่เบิ่งคลิปอีหลาน้อยแล้วก็เราก็อ่า พยายามสิหาคลิปอีหลาน้อยมาลงเนาะจ้ะเนาะ อันบางบางเทื่อเขาก็ส่งมาให้บางเทื่อเราก็อัน นั่นเนาะมันก็โดนๆจั่งได้เฮ็ดนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลา อันเวลาสิไปถ่ายคลิปก็ยังยากเลยพี่น้องจ๋า นั่นแหละ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกอ่า คอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อที่ เข้ามาเป็นกำลังใจสาวทิลีเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์บางเทื่อไปอ่านคอมเมนต์ก็มีความสุขเด้อพี่น้องจ๋าอ่านคอมเมนต์แล้วก็มีความสุข คืออ่าได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อีหลาน้อยที่มาคอมเมนต์กับอัน ว่าอีหลาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะนั่นแหละก็มีความสุขเด้อพี่น้องจ๋าจากคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์อัน พลังบวกเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดกดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า มันบ่ค่อยสบายนำนั่นแหละพี่น้องประมาณยี่สิบนาทีก็จะลงแล้วเนาะอัน Facebook ได้อ่าเดี๋ยวบ้านแดงได้บ้านแดงเกือบครึ่งน่ะบ้านฟ้าได้แค่สิบสามนาทีขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่วดีขอบคุณนะคะขอบคุณช่างจอยขอบคุณแม่แก้วเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าที่แวะมาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคอมเมนต์บ่ขึ้นเครื่องนี่เด้อจ้ะแต่ว่าเปิดอีกเครื่องหนึ่งมันขึ้นแต่ว่า Facebook ขึ้นอยู่ Facebook ขึ้นเออนั่นแหละพี่น้องจ้า <laughs> บ่มีแนวจะเว้าคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดจ้าคิดฮอดทุกคนเด้อขอบคุณที่มาเบิ่งย้อนหลังก็ดีเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วล่ะพี่น้องเด้อไปแล้วไปแล้วเด้อเตรียมตัวไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวมื้อหลังถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมานั่งไลฟ์ไลฟ์คุยกันอีกเทื่อเนาะจ้ะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆจ้าโอ้อ่าข้อยว่าสิกดอันนั้นมันอยู่หม้องใดล่ะพี่น้องว้ายมาอีกแล้ว <laughs> โอเคเนาะจ้ะเนาะ Facebook อันพี่น้องจ๋ามันตีลังกาลงอีกแล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งอันเดี๋ยวค่อยปิดบ้านแดงจักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอบคุณนะคะขอบคุณหนึ่งดวงตาเดี๋ยวจะปิดบ้านแดงก่อนมันอันนั้นกันอยู่เนี่ย <laughs> ขอบคุณสิบไลค์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะอัน <laughs> มันมันสิตีลังกาลงว่างั้นนะพี่น้อง <laughs> ไลค์พร้อมกันสองอันเด้ออือแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตีลังกาแล้วเดี๋ยวปิดปิดบ้านแดงก่อนเด้อจ้ะเด้อปิดบ้านแดงก่อน <laughs> ตีลังกาทวนๆอยู่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อสนั่นสวัสดีค่ะสนั่นเป็นกำลังใจครับจาก เอฟ ซี ลพบุรีขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณนะคะเดี๋ยวมันทำไมตัวนี้มันเอ่อเออเออเออเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วเหรอหรือว่าต้องกดตรงไหนฮะอืมไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวว่าจะทำเป็นไฮไลท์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  โอเค อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ แม่แก้ว แม่แก้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่แก้วจ๋า เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปทำงาน เอ่อ มีเพื่อนที่ทำงานไม่สบายเนาะ เฮา เฮาก็สิไปแทนเพิ่นเนาะค่ะ เฮาก็โอเคอยู่บ่ ร่างกายมันบ่เมื่อยดอกจ้ะ แต่ว่ามันเป็นแค่เสียงน่ะพี่น้อง เสียงบ่สบายซื่อๆ เมื่อกี้ทุกแฟนมันโทรมาเพิ่นว่าเสียงเจ้าบ่สบายเด้อว่าซั่นว่า เออ อันเสียงข่อยบ่สบายซื่อๆ แต่ว่าร่างกายข่อยมันบ่ได้บ่สบายนะพี่น้อง มันเป็นอันเพราะว่าอากาศเปลี่ยนซื่อๆเนาะ อากาศเปลี่ยนเฉยๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋า เจอกันเจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย